เป็นแลนยิ้มเป็นแลนทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนะ เป็น มายาโคโค่เป็นช็อกโกแลต dark chocolate นะ ที่มีความเข้มข้นนะ ตัวเนี้ย จะทำขับล้างสารพิษในร่างกายในกล่องหนึ่ง จะไม่มี no sugar เออไม่มีน้ำตาล นะ ไม่มีครีมเทียมเราจะใช้มะพร้าวแทนนะจ๊ะ เป็นใช้มะพร้าวแทน แล้วที่สำคัญอร่อยมาก ในปัตตภีนี้อร่อยมาก นี่ทุกคนเห็นไหม ชงกับน้ำร้อนได้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องเยอะ หรือเยอะก็ได้ สามารถทำเป็นโกโก้เย็นก็ได้ ทานร้อนก็ได้ ทาน เย็นก็ได้นะจ๊ะ เวลาที่ต้องการ ก็คือทานเช้า แล้วบ่ายได้เลย ตัวนี้จะทำให้เรานอนหลับลึกหลับสนิท ตื่นเช้ามาจะกระชุ่มกระชวย แล้วที่สำคัญ ร่างกายจะลีนไขมันนะ ทำให้ร่างกายเราผิวเราจะกระชับกล้ามเนื้อจะกระชับผิวจะชุ่มชื้นลื่นๆ แล้วที่สำคัญสุขภาพดีแข็งแรงไม่แพงนะจ๊ะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะจ๊ะ ทักแชทได้เลย